Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของท่านนะครับกับรายการอิสลามสู่ความสำเร็จ เราอยู่ในช่วงของอิสลามสู่ความสำเร็จแขกรับเชิญพิเศษพิเศษนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ยังถือว่าเป็นแขกพิเศษที่เราไม่เคย เชิญมาเลยในรายการอิสลามสู่ความสำเร็จเพราะว่า พูดถึงในปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับ พูดถึงเรื่องของประชากรพูดถึงเรื่องของการวางแผนครอบครัวแล้วจะเห็นได้ว่าในทุกๆประเทศ ของโลกในปัจจุบันเนี่ยจะมีการส่งเสริมให้แต่ละครอบครัวเนี่ยมีการวางแผนครอบครัวแล้วก็พูดถึงเรื่องของการคุมกำเนิด ในหลายๆประเทศเกรงว่าประชากรจะล้นประเทศแล้วก็จะมีผลกระทบในเรื่องของทรัพยากรเรื่องของอาหารการกินต่างๆนั่นคือเป็นที่มานะครับของการคุมกำเนิดการวางแผนครอบครัวเพราะในเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเอง ล่าสุดท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับในประเทศจีนเนี่ยเขามีการวางแผนที่จะออกกฎหมายใหม่ในปี สองพันสิบห้า หรือว่าอีกประมาณสามปีข้างหน้านะครับที่จะให้ แต่ละครอบครัวเนี่ย สามารถมีลูกได้ครอบครัวละสองคนซึ่งแต่เดิมเขาอนุญาตให้มีครอบครัวละเพียงหนึ่งคนเท่านั้น สาเหตุเนื่องมาจากว่า ไม่สามารถที่จะหาแรงงานที่เป็นคนหนุ่มสาวให้เกิดขึ้นมาพัฒนาสังคมหรือว่าเศรษฐกิจในประเทศได้ นี่คือสาเหตุ ที่เราเห็นได้ชัดจากการ เราเอาอิสลามไปเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินหรือว่าในการวิจารณ์หรือว่าวิเคราะห์ดูเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละซีกโลกหรือว่าในแต่ละประเทศ วันนี้เราจะมาคุยกันกับแขกรับเชิญพิเศษที่เราเชิญมา วันนี้แขกรับเชิญพิเศษพิเศษจริงๆครับเพราะว่าท่านเป็นหมอนะครับท่านเป็นนายแพทย์ ที่อยู่เกี่ยวกับเรื่องของการทำคลอด เกี่ยวของกับการกำเนิดมนุษย์ขึ้นมาประชากรขึ้นมา ที่เราเราเรียกกันในภาษาทางการแพทย์ว่าสูตินารีแพทย์นั่นเอง ท่านนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับเดี๋ยวเราไปพบกับ นายแพทย์อำนวย ฬาพานิชครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณสถานีวิทยุ TMTV นะครับ แล้วก็ขอบคุณ ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ทุกท่าน รวมทั้งคุณไฟโรสนะครับ
ครับ
ครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับคุณหมออำนวยที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการอิสลามสู่ความสำเร็จมานั่งพูดคุยเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ชมทางบ้านในวันนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่คำถามที่ผมเตรียมไว้เยอะเลยครับคุณหมอครับเกี่ยวกับเรื่องของชีวประวัติของคุณหมอตั้งแต่วัยเด็กว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรมาจากครอบครัวอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคุณหมอวางแผนในเรื่องของการเรียนจนกระทั่งถึงได้ก้าวขึ้นมาเป็นคุณหมอในสาขาสูตินารีแพทย์ได้อย่างไรนี่เป็นสิ่งสำคัญทีนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ อยากจะทราบเกี่ยวกับตำแหน่งล่าสุดท้ายก่อนที่คุณหมอจะตอนนี้ทราบว่าเกษียณราชการออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ตำแหน่งสุดท้ายของคุณหมอคือเป็นแพทย์อำนวยการ
ครับ เป็นแพทย์อำนวยการโรงพยาบาลบุรจักรชัยากร หรือที่คนทั่วๆไปรู้กัน
ครับ
ในนามของโรงพยาบาลรถไฟ
อ๋อโรงพยาบาลรถไฟแพทย์อำนวยการนี่ก็คือผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการครับ
โรงพยาบาลนั่นเอง
ครับ
โอ้คือรู้สึกว่าเป็นเป็นเกียรติของสังคมมุสลิมเหมือนกันนะครับที่เรามีแพทย์มุสลิม อีกท่านหนึ่งที่สังคมบางส่วนอาจจะยังไม่รู้จักแต่หลายๆคนก็อาจจะรู้จักแล้วว่าท่านก็เป็นคุณหมอเองก็เป็นอดีตผู้อำนวยการเกษียณราชการมาหลายปีได้ครับคุณหมอครับ
มาประมาณหกปีครับ
หกปีแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ก็
ครับ
คือคือพูดว่าหยุดการรักษาเลยทั้งหมดหรือว่ายัง
ก็ยังยังยังมี ส่วนผูกพันอยู่กับการรถไฟหรือโรงพยาบาลบุรฉัตรชัยากรอยู่
อ๋อ ครับ ครับ
ได้เป็นที่ปรึกษานะฮะ เพราะว่าหาหมอทางด้านสูตินรีแพทย์นี่ยากมาก
ครับ
ก็เลยเชิญไปเป็นที่ปรึกษา
อืมครับ ครับ
ให้แก่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
ครับ
ทำอยู่หนึ่งวันนะฮะ
อ๋ออาทิตย์ละหนึ่งวัน
อาทิตย์ละหนึ่งวันครับ
คนนี้ก็ยังถือว่าเป็นทำให้สังคมได้รับประโยชน์ส่วนหนึ่งเหมือนกันถึงแม้ว่าตัวเองจะเกษียณอายุหรือว่าหมดวาระอายุขัยในในเรื่องของ
ครับ
อาชีพด้านการแพทย์ตรงนี้มาแล้ว
ครับ
ทีนี้ถามนิดนึงครับคุณหมอ คุณหมอมาจากครอบครัวพื้นเพเดิมคนกรุงเทพใช่ไหมครับ
เป็นคนจังหวัดนนท์นะครับ เกิดที่มัสยิดริยาดิสุนันนะครับ
อ๋อครับ อ๋อนนทบุรีบางเขนบางเขนใช่ไหม
นนทบุรีบางเขนฮะ
ครับ
บางเขนก็ในนามที่คนพวกเรารู้จักกันนะฮะมันก็อยู่ใกล้บางเขนกับบางอ้ออะไรเนี่ยนะฮะ
ครับเรียกบางเขน อ๋อครับครับ
ครับ อยู่ที่บางเขนนะครับ
แล้วก็คุณหมอพื้นเพครอบครัวพื้นฐานครอบครัวเป็น คือพอพูดถึงหมอปุ๊บเขาจะคนส่วนใหญ่จะรู้ว่าหมอนี่ต้องรวยคืออยากจะทราบว่าพื้นเพเดิมของคุณหมอครอบพื้นฐานครอบครัวคุณหมอเนี่ยมาจากครอบครัวที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยหรือเปล่า
ครับ อ๋อครับ คือ ผมเนี่ยนะครับพูดกันตามตามตรงเลยนะครับว่า
ครับ
เป็น ครอบครัวที่อยู่ในฐานะปานกลางนะครับ
ครับ
อพอมีพอกินคุณพ่อท่านเป็น
ครับ
ครูคุณแม่ก็แม่บ้านธรรมดาเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีพี่น้องอยู่ด้วยกัน สี่คน
ครับ
ฮะคนโตเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็ พี่ชายสองคนเนี่ยเสียชีวิต ขณะที่คลอดมาได้ประมาณหนึ่งวัน หนึ่งวันแล้วก็
อ๋อครับ
อีกอีกคนหนึ่งก็ประมาณสักสองอาทิตย์
ครับ
ด้วยโรคลมชัก
โรคลมชักอ๋อ
ลมชักฮะ ซึ่ง เท่าที่โรคในปัจจุบันนะฮะถ้ามาเทียบกับ
ครับ
โรคปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าโรค
ลมบ้าหมูอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
เต เตตานัสเตตานัสที่มันมีการชักเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลังคลอดเนี่ยเขาใช้
อืม
ไม้ไผ่ตัดสะดือไม้ไผ่เนี่ยอาจจะ
อ๋อแทนที่บัตรปัจจุบันวันบ้านเราก็ใช้มีดใช้กรรไกรใช้อะไรตัดเนี่ย
มีการติดเชื้อ อ๋อสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่งยังไม่เจริญ
ครับ
นะฮะก็ยังยังเชื่อกันว่าการใช้ไม้ไผ่ตัดเนี่ย
ครับ
จะทำให้
อืม
เด็กมี มีสุขภาพดีนะปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บอะไรนะ
ครับ มันไม่ มันไม่อันตรายจนไอ้เสี้ยนของไม้ไผ่ไปติดบาดเติดอะไรบ้างหรือเปล่า
เขาคงคงจะ รับมาอย่างและอย่างดีแล้วตัดชึบนี่ก็ขาดแต่ว่าไม่ได้ฆ่าเชื้อนะฮะ
อย่างดีเลย ครับ อ๋อครับ
เลยมีเชื้อ
ครับ
เรียกว่าเตตานัสนะฮะเป็น โรค เตตานัสในเด็กแรกเกิดนะฮะ
อันนี้ก็คือในในในภาคการคลอดแบบใช้แพทย์แผนปัจจุบันนี้ก็มีอย่างเหมือนกันลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม
สมัยก่อนก็หมอตำแยนะฮะ
ครับครับครับ
ครับเพราะว่านี่หกสิบปีก่อนเพราะว่าอายุตอนนี้ก็หกสิบแปด
โอ้หกสิบแปดแล้วเนี่ยยังดูหนุ่มอยู่เลยนะหกสิบแปด
หกสิบแปด หกสิบแปดปี
อืมครับ
ก็คงคงคงจะนะฮะ
ครับ
ยังแพทย์สมัยก่อนก็ยังจะ
ครับคือความเจริญความเจริญความเจริญทางการแพทย์ยังน้อยกว่าปัจจุบัน
ไม่เจริญฮะ แล้วก็ยังเชื่อ
มียังมีความเชื่อแบบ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 ประเพณีชาวบ้านอืมครับ
เชื่อ ฮะ ชาวบ้านนะ
ก็ถามคุณหมอนิดนึงว่า พื้นฐานครอบครัวคุณหมอเองก็ไม่ใช่คน
ครับ
คนรวยเป็นมาจากฐานะปานกลาง
ครับ
แต่เนื่องจากมีคุณพ่อเป็นครู
ครับ ครับ
อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้คุณหมอได้มาเป็นคุณหมอด้วยหรือเปล่า
โอ้มันมีส่วน มีส่วนนะครับเพราะคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเคร่งครัด
ครับ
มีระเบียบนะครับแล้วก็มีวินัยมีศาสนาสำคัญนะฮะเพราะว่า
อืมครับ
เวลาคุณพ่อกลับมา
ครับ
จะมีละหมาดร่วมกันอยู่หนึ่งเวลาคือมักริบ
อืม ครับ
จะไม่ให้เราออกไปไหน
ครับ
จะพยายามเรียกลูกทุกคน
วันนี้ทำตามทำตามสุนนะนบีเลยนะหลังมักริบห้ามออกนอกบ้านนะให้อยู่ในบ้านอย่างเดียว
อ่า อ่า ต้องปิดประตูหน้าต่างนะฮะเนี่ย
ครับครับ
บอกว่า
อันนี้ตามสุนนะเลยนะครับ
ว่าคุณพ่อทำอย่างนั้นนะฮะก็เรียกลูกมาละหมาดนะฮะคุณพ่อจะมีวินัยแล้วก็
ครับ อืม
มีระเบียบนะแล้วก็เป็นผู้ที่ให้ความอบอุ่น
ครับ ครับ
แล้วก็ให้วิชาการนะฮะ
อืมให้คำแนะนำ
แก่ ให้คำแนะนำแก่ลูกทั้งสองนะฮะ
ครับ ครับ
จนกระทั่ง ทั้งพี่สาวและผมเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งคู่นะฮะ
ครับ อืม ถามคุณหมอนิดนึงว่า ในวัยเด็ก
ครับ
เวลาที่พ่อหรือว่าแม่เนี่ย คอยเตือนคอยบอกเราเรารู้สึกว่ากดดันไหมรู้สึกว่าเราเนี่ยมันคือเราสูญเสียอิสรภาพไหมในขณะที่เด็กคนอื่นๆเขาต้องไปวิ่งเล่นเขาออกไปตรงนู้นตรงนี้ได้แต่ว่าพ่อแม่เรารู้สึกว่าเราถูกจำกัดอิสรภาพบ้างไหม
สมัยก่อนที่ที่ที่นึกขึ้นได้เนี่ยนะฮะขอโทษทีมันมันก็หลายๆปีมาจำไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับครับ
มันก็รู้สึกเฉยๆนะฮะเพราะว่าเรามีความมุ่งมั่นอีกอันหนึ่งนะฮะ
ครับ อืมครับ
มุ่งมั่นอีกอันหนึ่งเพราะว่า ถ้าจะพูดแล้วเนี่ยมีส่วนกระตุ้นจากพี่สาวซึ่งเรียนเก่งเนี่ยนะทำให้เราเนี่ยอยากจะเรียนเก่งเหมือนพี่
อ๋อมีมีมีพี่สาวเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างที่เรียนดีและมีคนชมเชยยกย่อง
ครับครับ อืม
แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยเราควรที่จะ
ครับ
เรียนแบบพี่เพราะพี่เขาเป็นคนที่อยู่บ้านเรียนหนังสืออ่านหนังสือท่องหนังสือขยัน
ครับ ครับขยัน อืมครับ
เราก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้นแล้วคงได้รับการยกย่องเหมือนกับพี่บ้างนะฮะ
ครับ อืมครับทีนี้เนื่องจากฐานะครอบครัวก็ไม่ใช่ร่ำรวย
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการศึกษา มันมีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
ครับ
ในยุคในในในอดีตที่ผ่านมานี่ย้อนหลังไปประมาณสักสามสี่สิบปีได้ไหมฮะ
ครับครับ
ในยุคนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงพื้นฐานจากครอบครัวที่ไม่มีฐานะ เอาเงินที่ไหนมาเป็นเพื่อเป็นค่าเทอมในการส่งตัวเองทั้งพี่แล้วก็ตัวเองเรียนหรือว่าคุณหมอได้ทุนรวมทั้งพี่เองได้ทุนด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม อืมอืม ครับคือคุณพ่อนี่ก็ ฐานะปานกลางนะฮะแต่ก็พยายามส่งลูกนะฮะให้เรียน
ครับ ครับ
พยายามจะให้เรียนสูงที่สุด
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ย เรียนจบมแปดสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เมื่อร้อยปีก่อนเนี่ยพ่อก็ถ้าอยู่ขนาดนี้ก็ร้อยกว่าปีแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
เรียนจบมแปดโรงเรียนสวนกุหลาบ
โอ้ถือว่าเป็นคนที่เรียนดีมากเลยนะในยุคนั้น
ฮะ ฮะฮะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อถึงพยายามที่จะให้ลูกเรียนดีกว่าเดิมนะฮะพ่อก็พยายามแล้วก็
ครับ ครับ
พยายามให้ลูกไปสอบเพราะว่าจะได้ช่วยสอบชิงทุนนะฮะการศึกษา
อืม อ๋อสอบชิงทุนครับ
นะฮะในตอน จบป สี่ เนี่ยเขาจะมี การสอบชิงทุนของชิงทุนหลวงนะนะ
ครับ
ของจังหวัด
ครับจังหวัดนนทบุรีในยุคนั้น
นะ จังหวัดนนทบุรีพี่สาวก็สอบได้แล้วก็จะได้ทุนการศึกษาในชั้นม
ครับ ครับ
หนึ่ง ถึงม หก สมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งเขาจะให้ประมาณเป็นค่าเทอมหกร้อยบาทก็ก็สมัยก่อนฮะฮะ
ถือว่าสูงนะถือว่าสูงมากแล้ว
ฮะแล้วก็ถ้าเรียนต่อเจ็ดแปดก็ได้
ครับ ครับ
พันสองแล้วก็ถ้ามหาวิทยาลัยก็สองพันสี่
อืม โอ้โหสองพันสี่ยุคนั้นก็สองหมื่นกว่าบาทแล้วนะปัจจุบันนี้
ครับ แล้วพี่สาวก็สอบได้แล้วผมก็พยายามนะฮะพอจบป
ครับ ครับ
สี่ เนี่ยก็ไปสอบชิงทุนเขา
ครับ
ก็ได้ทุนอันนี้มาด้วยทั้งคู่ทั้งพี่สาวครับได้ทุน
อืมทั้งพี่ทั้งน้องเลย ผมถามนี่เองได้ไหมฮะ พี่สาวที่ลุงที่คุณหมอเล่าที่ที่เอ่ยถึงตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ที่ว่ามีบทบาทกับชีวิตเรามากโดยเฉพาะยิ่งด้านการศึกษาแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้เนี่ยเอ่ยชื่อได้ไหมฮะพี่สาวคนนี้ท่านชื่ออะไร
ครับ ครับชื่อดรปานี ลาพานิช
ดรพานีดรปานีลาพานิช
ครับเพราะว่า
เรียนเก่งมากเลยใช่ไหม
เรียนเก่งมากครับขอขอขอโทษทีนะฮะ
อืม ครับ
คือผมนี่เรียนสู้พี่ไม่ได้หรอกแต่ว่าขอเอ่ยถึงพี่แล้วก็
ครับ
ขอขอ อืมขอชื่นชมพี่สักนิดหนึ่งเพราะพี่เนี่ย
ครับ
สอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาที่พญาไทเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้ที่หนึ่งของโรงเรียนแล้วก็
โอ้โหได้ที่หนึ่งของเรียนไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับ แล้วตอนนั้นเขามีมีหนึ่งถึงหนึ่งในห้าสิบคนของประเทศเนี่ย
ครับ
เขาไปพลาดนิดเดียวฮะแพ้กันจุดเท่านั้นเองเขาได้ที่สองของประเทศไทยแผนก
อืม ที่สองครับ
อักษรศาสตร์ นะครับและ
อ๋อเป็นแผนกที่ดังมากในจุฬาเลยนะ
ครับ ครับแล้วก็ได้ทุนกพไปเรียนถึงปริญญาเอกที่อเมริกาเพนซิลเวเนียเนี่ยเนี่ย
ครับ อืม ครับ อัลฮัมดุลิลละห์นี่ถือถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
ครับครับ
แล้วก็เป็นเกียรติของสังคมมุสลิมส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเราจะหาคือในยุคนั้นเนี่ยเราหาบุคคลที่ พูดง่ายๆว่ามีความเชี่ยวชาญหรือว่าเป็นคนที่ได้รับการยอมรับในวงการศึกษาวงการวิชาการเนี่ยหายากมากโดยเฉพาะยิ่งในวงการที่ถือว่าอยู่อยู่ในระบบอ่ะอยู่ในระบบมหาวิทยาลัยเราพูดพูดถึงว่าจะมีตัวให้เลือกน้อยมากในยุคนั้นปัจจุบันนี้อาจจะมีเยอะแต่ย้อนหลังกลับไปจากวันนี้ถึงย้อนหลังกลับไปถึงยุคนั้น
ครับ อืม
สามสี่สิบ ปีได้ไหมครับคุณหมอครับ
ครับก็ประมาณสักนี่หกสิบ หกสิบพี่พี่สาวก็เจ็ดสิบกว่าเนี่ยนะฮะประมาณสัก
ครับ สี่ห้าสิบปีแล้วนะ
ฮะ หก อ่าก็ประมาณสักหกสิบปีได้แล้ว
หกสิบปีแล้วนะ
ครับครับ
โหยุคนั้นนี่หกสิบปีย้อนหลังไปมุสลิมมาได้ถึงขนาดนั้นอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ ครับ ก็อัลเลาะห์โปรดนะฮะที่ที่ให้ถึงขั้นนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าไปสู้กับคน ทั่วประเทศเนี่ยนะฮะได้ได้นะ
ใช่ครับ ทีนี้มันผมมีคำถามที่คลางแคลงใจมาก
ครับ
พี่สาวอยู่ในสายอักษรศาสตร์
ครับ
น้องชายมาเป็นหมอคือแหวกแนวมาเลยคนในบ้านพ่อกับแม่ก็ไม่มีใครที่เคยเป็นหมอมาก่อนคิดยังไงทำไมถึงตัดสินใจเรียนหมอ
ตอนที่ตัดสินใจเนี่ยนะฮะเรียนหมอเนี่ยเมื่ออยู่ชั้น สักตอนนั้นก็ม ห้าเพราะว่า
ครับ
สมัยที่เรียนนี่มีมหนึ่งถึงมหกนะฮะและมเจ็ดมแปดซึ่งเท่ากับมศสี่มศห้าหรือมห้ามหกอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่ง ตอนนั้นก็ว่าบุคลิกของเราเนี่ยจะเป็นอะไรดีนะฮะ
อืมครับ
แล้วก็ จะทำประโยชน์ให้สังคมอย่างไรดี
ครับ
นะฮะแล้วก็พ่อก็ไม่สบายบ่อยเหลือเกินนะต้องไปหาหมออะไรต่างๆเเราจะช่วยพ่อแม่อย่างไรก็หวังว่า
อืมครับ
ต้องพยายาม นะขนขวายขยัน หา วิธีที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
ผ่านเข้าไปเป็นหมอได้สอบผ่านนะเรียนหนังสือแล้วก็สอบผ่านเข้าไปไปต้องทำยังไงจะขยันยังไงอะไรต่างๆเนี่ยมันมีวิธีการที่
อืมครับ ครับ
ที่ที่ ถามพี่สาวบ้างแล้วตัวเองก็เอามาปฏิบัติไปถามเพื่อนฝูงว่าเขาทำยังไงกันที่เรียนอะไรต่างๆนะฮะ
อืม ครับ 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 ผมถามคุณหมอนิดนึง ยุคนี้สังเกตเห็นว่า ไอโรงเรียนกวดวิชา
ครับ
โรงเรียนสอนพิเศษเนี่ยมันขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยในปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชมที่ชมรายการก็คงจะคิดตรงกันตรงนี้นะครับ ย้อนหลังกลับไปสักห้าสิบหกสิบปีที่แล้วในยุคที่คุณหมอยังเป็นเด็กหรือว่าในช่วงที่กำลังตัดสินใจหัวเลี้ยวหัวต่อของการจะเลือกว่าตัวเองจะเป็นหมอหรือไม่เป็นหมอ
ครับ
การศึกษาพื้นฐานทางบ้านพ่อแม่พี่ก็มีบทบาทสำคัญส่วนหนึ่งแต่ทีนี้คนเหล่านี้เขาจะไม่ได้อยู่กับเราตลอด
ครับ ครับ ใช่ครับ
เวลาเรียนหนังสือในยุคนั้นเนี่ยคุณหมอมีโอกาสไปเรียนพิเศษไปกวดวิชาอะไรเขาบ้างไหม
อ๋อครับคือคือไม่มีโอกาสที่จะไปกวดวิชานะฮะเนื่องเนื่องมาจากวันอันที่หนึ่งก็คือว่า ปัจจัยของเราเนี่ยนะฮะค่าใช้จ่ายเนี่ย
อืมครับครับ ครับ
ค่อนข้างจะ
สูงสูงครับ
สูงในสมัยสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือว่า อันนี้เนี่ยเรามาคิดดูด้วยตัวเองว่า
ครับ
ว่าเราหาวิธีดีกว่าที่จะ สามารถที่จะทำเหมือนกับ คนที่เข้าไปเรียนพิเศษกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
คืออย่างการบ้านเนี่ย
ครับ
ครูให้มาเป็น เว้นวรรคเนี่ยอย่างข้อหนึ่งนะ
ครับ
ไปข้อสามข้อห้าเราก็ทำให้มันหมดทำข้อหนึ่งข้อสองสองก็ทำกลับมาเราขยันหน่อยทำให้มันเพราะว่าการทำการทำแบบฝึกหัดเยอะๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ทำให้เราคล่องตัวเรามีสมองความคิดแล้วก็สามารถที่จะทำได้เร็วไปแข่งขันกับพวกนั้นได้เพราะว่าการที่ไปเรียนกวดวิชาเนี่ยมันก็ดี
อืม ครับ
ดีอย่างไรดีเพราะว่าครูเนี่ยเขาจะบอกวิธีคิดให้มันเร็วมันจะได้ทำได้เยอะขึ้น
อืม ครับครับ
เวลาใช้เวลาน้อยเขาจะได้ทำมากขึ้นเพราะเวลาการสอบเนี่ยถ้าใครทำได้มากมันก็จะได้คะแนนมาก
ครับ ครับ ครับ
เราก็ ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นเราก็มาพยายามทำ
อืม พยายามทำแบบฝึกหัดให้แบบฝึกหัดให้เยอะขึ้น
ให้เยอะขึ้น
อ๋อ
แล้วก็บางครั้งก็ไปแอบถามว่าแอบถามเพื่อนที่เขาไปเรียนมาเนี่ย
ครับ ครับ
ว่า เนี่ยเขาทำกันยังไงนะข้อนี้นี่ยังไงเราก็ต้องหาวิธีการเพราะว่าเราเป็นคนที่
ครับ อืม พูดง่ายๆเรามีเรามีมีปัจจัยน้อย
ปัจจัยน้อยฮะก็
ก็ต้องขวนขวายให้มากหน่อย
ก็ฮะต้องขนขวายหลายๆวิธีมา
ครับ ครับ
ฮะต้องช่วยตัวเองนะฮะ
อืมมีเทคนิคในการอ่านหนังสือให้จำไหมฮะ
โอ้อ่านหนังสือเนี่ยนะผมเนี่ยจะบอกนะคุณไฟโรจน์ว่าผมอ่านตั้งแต่คำนำ
อ่านหมดเลยหนังสือเล่มเล่มนี่อ่านตั้งแต่คำนำเลย
คำนำเลยว่าเขาเขียนแบบไหน
โอ้โห ครับครับครับ
ฮะ มันสนุกดีนะคำนำเนี่ยบางทีคนหนึ่งก็ที่เขาจะเขียนหนังสือเนี่ยเขาจะพยายามเขียนคำนำเขาไว้แปลกๆบางทีอ่านแล้วก็เออมัน
อืม ครับ
ได้ได้ได้ความรู้ไปอีกแบบผมอ่านทั้งคำนำไปจนกระทั่งจบ
อืมผม อ่านสารบงสารบัญอ่านจนกระทั่งไปถึงบรรณานิบรรณานุกรรม
อ่านอ่าเนี่ย อ่าผมผมอ่านหมดอ่า
ไอ้เรื่อง อ้างข้ออ้างอิงอะไรต่างๆหมดเลยโอ้
อ่าอ่านหมดเลยฮะ เนี่ยผมเป็นคนแปลกผมอ่านตั้งแต่คำนำไปเรื่อย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นคนละเอียดด้วยป่ะฮะ
ๆก็ก็ไม่ทราบนะแต่ว่าผมอ่านอย่างเงี้ยถ้าถ้าคุณไฟโรจน์คิดว่าเป็นคนที่ละเอียดมันก็เป็นเรื่องอันหนึ่งนะนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เพราะว่าที่ผมถามว่าละเอียดหมายความว่าคนเป็นหมอโดยเฉพาะยิ่งหมอสูตินรีแพทย์เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ละเอียดเนี่ย ไปลืมกันกงกันไกลไปลืมนู่นลืมนี่หรือว่าอะไรต่างๆนี่โอ้โห
อ๋อนะครับ
เพราะฉะนั้นรายละเอียดที่มัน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 เก็บต้องเก็บให้หมดเลย
รายละเอียดต้องเก็บหมด ต้องเก็บหมดครับ
มันเป็นและบุคลิกของคุณหมอเอง
ครับ
ที่ คิดว่าตัวเองเหมาะกับการเป็นหมออันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ที่คนอื่นให้คำแนะนำมาด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋ออันนี้ มาเป็นหมอเนี่ยคือคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ไม่ไม่ค่อยพูดพูดน้อย
อ๋อพูดน้อยครับครับครับ
พูดน้อยแล้วก็ก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อพูดกันนะเพื่อนมาก็คุยได้
ครับ ครับ
ในทุกเรื่องแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าก็ พยายามที่จะหาเวลาไปทำในสิ่งที่ที่ตัวจะต้องทำมิกอ่าสิ่งทำสิ่งที่
ครับ หน้าที่ของเรา
สำคัญหน้าที่ของเราจะต้องทำให้เสร็จก่อน
อืม ครับ
แล้วก็มาทำหน้าที่รองที่ที่มาคบกับเพื่อนฝูง
ครับ คือมันแปลกอย่างที่ว่าเด็กอายุประมาณสิบกว่าสิบกว่าปี
ฮะ
คือตอนนั้นพอจบมัธยมแล้วจะเข้าต่อมหาวิทยาลัยก็ประมาณสิบแปด สิบเก้าใช่ไหมยุคนั้นเนี่ย
อ่าครับ
คือถ้าเปรียบเทียบกับเด็กปัจจุบันเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยจะไม่มีความรับผิดชอบ จะไม่รู้จักหน้าที่
ครับ
คือหรือว่าจะแยกไม่ได้แม้กระทั่งว่าแม้กระทั่งว่าตัวเองจะต้องทำอะไรก่อนจะต้องอ่านหนังสือหรือจะออกไปเล่นก่อนหรือจะออกไปเที่ยวก่อน
ครับ
มันเป็นเรื่องแปลกว่าคุณหมอใช้ อะไรมาเป็นตัวในการกำหนดชีวิตว่า
อืม
ในยุคนั้นเนี่ยเราจะต้องเราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค
อืม
ในเรื่องของปัจจัยนะเราจะต้องขวนขวายนะเรายังมีพี่ที่ยังเป็นตัวอย่างแล้วก็กดดันเราด้วยว่า
อืม อืม อืม
คนก็จะต้องถามว่าพี่เก่งแล้วน้องจะเก่งหรือเปล่าน้องจะเป็นยังไง
ครับครับ
จัดการกับชีวิตตัวเองยังไงในยุคนั้นในในขณะที่ตัวเองเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่
ครับ คือตอนตอนเรียนอยู่ม หก เนี่ยนะฮะก็เราก็เรียนค่อนข้างจะดีนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ ถือว่าอืมเราก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนนะแต่พอเข้าไปอยู่ผมสอบเข้ามมเจ็ดมแปดแล้วก็เข้าโรงเรียนเตรียมได้
เตรียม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 อุดมศึกษาครับ
เตรียมอุดม อ่าฮะ พอเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหคนเก่งมันเยอะเหลือเกิน
ครับ
มันมีคนเราต้องขยันเพิ่มขึ้น
อืม
เป็นสามสี่เท่าตัว
แสดงว่า เก่งหัวดีมันเป็นส่วนประกอบขยันนี่ต้องมาก่อน
ครับ ขยันนี่หมอนี่ต้องขยัน
อืมไม่จำคนเป็นหมอไม่จำเป็นต้องหัวดีไม่จำเป็นต้องเก่งมาก
ครับไม่ต้อง
ขอให้เรียนปานกลางแต่ขอให้ขยัน
ปานกลางแต่ขอให้ขยันเพราะว่า
อ๋อครับ
ครับขยันอ่านขยันทำมาหากินอะไรต่างๆครับก็จะอยู่ได้นะฮะขยันนะฮะขยันมากเพราะว่าขณะที่อยู่ในเพราะว่าเราต้องขึ้นรถเมล์เนี่ย
ครับครับครับ อืม ครับ
ท่องตำราในรถเมล์ยืนท่องสูตรในรถเมล์อะไรเนี่ยต้องจดไว้
อืม ครับ
คือ ต้องสู้กับเขาให้ถึงที่สุด
ต้องใช้เวลาทุกวินาทีให้มีค่าที่สุด
ไม่ได้คิดในเรื่องอื่นคิดแต่เรื่องเรียน นี่พูดกับคุณไฟโรจน์
อืมไม่คิดไม่คิดเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรเลยนะ
ครับก็ผมเนี่ยนะฮะถ้าจะพูดกับคุณไฟโรสแล้ว ถ้าจะเป็นหมอนี่ก็มีชีวิตอยู่คนเราเนี่ยนะเขามี
ครับ
เด็กแล้วก็หนุ่ม
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่ของผมเนี่ยมีอยู่สอง
ครับ
สองช่วง
เด็กแล้วก็แก่เลยละ
เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เลยอ๋อ
วัยหนุ่มเนี่ยผมใช้ในการเรียนการศึกษาเพื่อ
อืม
ต่อสู้เขาเพื่อเข้าแพทย์
อันนี้หมายความว่าเป็นเรื่องของการเสียสละจริงๆนะ
ต้องต้องใช้อย่างนั้นนะถึงเราจะสู้กับเขาได้
มีเรื่องการเสียสละมากเลย ครับ
นะครับ
อืมแล้ว
เพราะว่าเขาเขาเรียนกันเยอะ
ใช้เวลาใช้เวลาในการเรียนแพทย์ทั้งหมดประมาณหลายปีไหมฮะ
ใช้เวลาในการเรียนแพทย์เนี่ยทั้งหมด หกปีนะฮะ
อันนี้คือตั้งแต่เตรียมอุดมศึกษา
ครับ
เริ่มเรียนแล้วบ้างหรือยังหรือยัง
เตรียมอุดมเนี่ยยังครับ
เป็นเป็นลักษณะของมมปลายอยู่
ม.ปลายก็เรียน
พอเข้าจบไปเรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัยอะไรฮะคุณหมอครับ
อของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะแพทยศาสตร์
อ๋ออันนี้สอบต้องสอบสอบ entrance เข้า
แอนทรานเข้าครับ
อืมคงไม่ต้องถามนะว่าสอบได้ลำดับที่เท่าไหร่เอาเป็นว่าได้เข้าไปแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะถามต่อว่า เมื่อเข้าไปไปไปในคณะแพทยศาสตร์เนี่ยของมหาวิทยาลัยจุฬาหรือว่าจุฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว มันเป็นระบบการเรียนที่เราจะต้องเลือกเลยใช่ไหมตั้งแต่ปีหนึ่งว่าเรียนปุ๊บจะต้องเป็นหมอหนึ่งสองสามสี่ห้ารักษาโรคนั้นโรคนี้หรือว่าไปเลือกเอาตอนท้าย ยังไงแต่ว่าตอนนี้เวลาในช่วงนี้มันค่อนข้างจะจำกัดเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะยกยอดนี้ไปถามในตอนต่อไปก็แล้วกัน
อืม ครับ
ก็ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับวันนี้เราได้มาพบกับคุณหมออำนวย ฬาพานิช จากที่ฟังท่านเล่าให้ฟังถึง ประวัติของท่านตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยจะเห็นได้ว่า คนที่มาเป็นหมอหรือว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ไม่จำเป็นจะต้องมาจากฐานะที่ร่ำรวยเสมอไปไม่จำเป็นที่จะมาจากครอบครัวที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมเสมอไปขอให้มีความเป็นระเบียบวินัยมีความอบอุ่นในครอบครัวมีพ่อแม่นะครับอันนี้สำคัญมากคือพ่อแม่จะต้องเป็นบุคคลที่คอย shaping หรือว่าคอยกำหนดกรอบทางเดินให้กับลูก นี่คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งความอบอุ่นคำแนะนำที่ดีจากพ่อแม่ผู้ปกครองนั่นคือส่วนหนึ่งที่จะทำให้เด็กของเราประสบความสำเร็จและการเป็นหมอเนี่ยท่านผู้ชมครับอย่างที่คุณหมออำนวยได้บอกไว้ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเรียนเก่งเป็นเหมือนไอน์สไตน์อะไรต่างๆขอให้คุณมีความขยันเรียนแค่ปานกลางคุณก็สามารถจะเป็นหมอหรือเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็นชีวิตอาชีพการงานเราเลือกที่จะเป็นได้
อืม อืม
เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีความตั้งใจและมีความพยายามเสมอมากน้อยขนาดไหนสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ฟังจากคุณหมอเมื่อสักครู่ก็คือว่าคุณพ่อนั้นเป็นคนที่มีศาสนานี่ก็เป็นเหตุหนึ่งและถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้ลูกเดินรอยตามคุณพ่อได้อย่างมั่นคงแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมอย่างยิ่งวันนี้อิสลามสู่ความสำเร็จหมดเวลาลงแล้วครับต้องขอบคุณคุณหมออำนวยมากครับแต่ว่าเรายังไม่จบการสนทนาของเราแค่นี้นะครับในสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกันต่อในรายละเอียดที่ยังค้างอยู่อยากจะคุยกับคุณหมอต่อในเรื่องของ ชีวิตในวัยศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยการเป็นหมอจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างเพื่อว่าเยาวชนที่ติดตามรายการอยู่เนี่ยถ้าเขาอยากจะเป็นหมอขึ้นมาเขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรมีการวางแผนอย่างไรอะไรต่างๆเหล่านี้นั่นอยากจะให้คุณหมอเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังในตอนต่อไปวันนี้ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับขอขอบคุณมูลนิธิฮัมซะห์โรงเรียนศาสนูปถัมภ์คลองเคสมัสยิดอันวาริสุนนะห์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านให้เกียรติติดตามรับชมรายการวันนี้คุณหมออำนวย ฬาพานิชผม Fairoz Yupensuk ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah.